โชว์กินมาเต้าอ่ะ กินมาเต้าก็ครับกินก็เนี่ย กินก็ กินนะนั่งลงนั่งขยับมาขยับมาเพ่ นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนไม่ใช่ฮือนั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อนนั่งนั่ง รู้เรื่องก่อน ขอ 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 ขยับมานิดนึงขยับมาอีกนิดนึง อืม คนเกินนะ ไอ้กินก่อนเนาะไอ้กินก่อนเนาะ เดี๋ยวเม็ดออกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนกระดาษมาห่อเม็ดก่อน โถกินเม็ดมากินมันเต้าได้ว่ะ น้ำมันน้ำลายใส่นี่นะ เดี๋ยวก่อนเนาะเอาเม็ดออกมันจะถูกก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อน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  อืม อืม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  ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเม็ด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 เอาเม็ดออกก่อน กระตีนสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หมดแล้วหมดแล้วนี่หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ขอบคุณให้ก่อน เออหมดต้องไม่พอแม่ขอบคุณให้ก่อนขอบคุณให้ก่อน ขอบคุณก่อน หอมก่อนหอมก่อนขอหอมก่อน เช็ดปากก่อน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 ครับปากเปื้อนเนาะ เออ น้ำก่อนเมื่อกี้ทำก่อนเมื่อกี้ทำก่อน กินเออโอเคครับ